ใจนี่แล้วอุโมงค์มีหลังคาพี่น้องเอ๋ยนะตรงหน้าของบาวโบ้จะเห็นการก่อสร้างนะฮะรถไฟความรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีการก่อสร้างและมีการเชื่อมต่อจุดนี้นะก็นาทีบาวโบ้เคยผ่านไปไกลมากเพิ่นยังไม่ทันเชื่อมต่อเด้เพิ่นจะมีแต่อุโมงค์นะฮะอุโมงค์ที่ บอกกันเลยว่า อ่าด้านหลังบาวโบ้เป็นอุโมงค์ที่บอกกันเลยว่ายังไม่ทันเชื่อมต่อเนาะมีแต่ต่อหม้อนะฮะตอนนี้เพิ่นจะเชื่อมต่อหากันแล้วหากันแล้วเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ๋ยนะโอ้ย นี่แหละคือความสุขของบาวโบ้นะท่านผู้ชมครับแนวไรสิ่งที่เฮ็ดแล้วมีความสุขเนาะเฮ็ดแล้วบ่เบียดเบียนผู้อื่นนะเฮ็ดไปเบิ่งไปด้านหน้าไป มุมนี้พี่น้องเอ๋ยนะจะเป็นคือจังเลขสามเนี่ยเลขสามเลขเอียงเนาะเบิ่งซอยบาวโบ้ในเรื่องมุมนี้โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งเอาเด้อความงามความมีเสน่ห์ของถนนเด้ถนนลอยฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะอีกแล้วครับพี่น้องอีกแล้วครับสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับบาวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำบายดีตอนเที่ยงของวันที่ยี่สิบแปดนะกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะด้านหลังของบาวโบ้จะเป็นจุดที่บอกกันเลยว่าสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะสวยงามสำหรับบาวโบ้เด้แต่ว่าคนอื่นบาวโบ้กับบ่ฮู้กันเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นทางด่วนนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ช่วงอยู่ที่เขื่อนลำตะคองเนาะพี่น้องเนาะจะเห็นมุมภูเขาเนี่ยฮะเขาใหญ่เที่ยงแล้วก็จะเห็นมุมของกังหันลมนะฮะแม่พี่น้องเอ้ยนะฮะ พูน <laughs> พูนนี่ฮะบอกแล้วว่าใจว่าได้เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเคยมาแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะบอกเคยมาเดี๋ยวตามบาวโบไปเลยก็แล้วกันท่านผู้ชมครับไป สำหรับคลิปนี้นะฮะบาวโบเองก็ถือว่า จอดรถในที อนุญาตให้จอดอย่างปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บาวโบเองอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์นะฮะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะ เป็นทางด่วนระหว่างเมืองนะฮะ อ่าซึ่งมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่นะฮะทางแยกต่างระดับบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนะฮะ อ่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะบาวโบกับโบแน่ใจพี่น้องเอ๋ยนะฮะระยะทางจักกิโลเมตรเนาะนี่ฮะร้อยกว่ากิโลเมตรนี่แหละพี่น้องอาจจะร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบหกประมาณหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ฮะ แต่มื้อนี้บาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอีกหนึ่งจุดเป็นจุดไฮไลท์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมอเตอร์เวย์จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นจุดที่มีการยกระดับขึ้นมานะฮะจากพื้นถนนนะฮะ อ่าจากตมนะฮะบนถนนมิตรภาพช่วงอ่า สี่คิ้วนะฮะตรงเขื่อนลำตะคองเนาะพี่น้องเนาะด้านบนจะเป็นจุดที่สวยงามและมหัศจรรย์ใจสำหรับตัวบาวโบเป็นแท้อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยมีและนี่คือสิ่งที่บอกเลยนะว่า มหัศจรรย์ของถนนเมืองไทยอีกหนึ่งเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อย่าไปเทียบกันเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะหลายๆคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์บาวโบเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นคอมเมนต์อ่าทั้งบ้านบาวโบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคนคอมเมนต์บอกว่าอู้ อ่ะ เอามาเทียบกันบ่ได้ดอกว่าซั่นเนี่ยโอ้ยเทียบแบบนั้นพี่น้องอย่าไปเทียบอย่าไปเทียบนะคลิปบาวโบนี่เพื่อเป็นคลิปที่สร้างสรรค์นะคลิปที่เฮ็ดมาเพื่อความบันเทิงนะเฮ็ดมาเพื่อเป็นแนวทางของการรับชมพี่น้องเอ๋ยนะนี่นี่คือจุดที่เป็นจุดลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ยฮะ อย่าเทียบกันเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเนี่ยบางประเทศเนาะพี่น้องเนาะกับถนนประเทศไทยมันเทียบกันบ่ได้พี่น้องขอบอกขอบอกนะฮะยอมรับความจริงนะฮะอย่าเอามาเทียบเพื่อปั่นป่วนและสร้างความแตกแยกหนึ่งคอมเมนต์ที่มาคอมเมนต์บาวโบกะรับฟังเนี่ยแต่สิบคอมเมนต์ที่ชื่นชมบาวโบกะหลายคอมเมนต์ และแบบนี้แซบาวโบหยุดเฮ็ดต่อไปหรือว่าเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือคอมเมนต์นะอย่ามาปั่นป่วนเพื่อสร้างความแตกแยก เบิ่งเอาตีถ้าบ่เชื่อเบิ่งเอาตีอยู่ตรงหน้าของบาวโบนี่มันอีหยังเนี่ยถนนได้นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ยตรงกลางก็เป็นเสาไฟฟ้าเนี่ยนี่นะฮะสองช่องจราจรสี่เลนฝั่งซ้ายก็จะเป็นไหลทางแต่เพิ่นห้ามจอดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เพิ่นห้ามจอดนะฮะเพราะว่าเป็นมอเตอร์เวย์เป็นทางด่วนนะฮะนี่คือทางด่วนนะฮะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะบางปะอินโคราชเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเนาะพี่น้องนะนี่แหละพี่น้องว่าสิบปากว่ากะบ่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็น กะบ่เท่ามือค้ำเนาะพี่น้องเนาะสิบมือค้ำกะบ่เท่าล่องทำเองนะเอาลองเบิ่งที่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เชื่อบาวโบกะลองเบิ่งกะลองเบิ่งนี่แหละ คือประเทศไทยนี่แหละคือสิ่งที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลกนะฮะเพียงแต่ถนนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เนี่ยถ้าทางผู้ชมทางไหนทีมมักถนนเนี่ยก็บอกว่าโอ้เป็นถนนที่สวยงามและเป็นถนนที่บอกว่าเหมือนจังภาพวาดและเหมือนจังรูปภาพเหมือนศิลปะเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งประมาณนั้นแต่ถ้าท่านไหนที่บ่มักถนน อาจจะมองว่าโอ้ บ่งามบ่งามบ่เป็นตาเบิ่งโอ้ก็แค่ถนนธรรมดาธรรมดาเจ้าสิตื่นเต้นอีหยังเจ้าสิตื่นเต้นอีหยังว่าซั่นเนี่ยฮะมื้อนี้บ่าวโบมีจุดมุ่งหมายและปลายทางอยู่ที่อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรยโสธรเนาะพี่น้องเนาะมาผู้เดียวแคนแคนมื้อนี้มาผู้เดียวเนี่ยฮะเพราะว่าหมู่เพื่อนติดภารกิจและก็ธุระเนาะถ้าว่าหมู่เพื่อนเนี่ยฮะบ่าวแซ่บบ่าวต้นเพิ่นมี อ่าแล้วก็บ่าวทองเพิ่นมีเวลาว่างก็อาจจะมีโอกาสมานำกันคิดฮอดสู่ผู้สุคนนะฮะสวัสดีทักทายพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศ เอฟ ซี บ่าวโบนำเด้อนะครับทั่วโลกเลยฮะแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวและก็ประเทศไทยนำแน่มื้อนี้และก็มื้อนี้และยังบ่ทันฮอดมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดนะฮะกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อความงามและความมีเสน่ห์ นี่แหละคือความงามอย่างกับภาพวาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะบนขวามือบาวโบก็จะเป็นกังหันลมนะที่ผลิตไฟนะฮะกฟผการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมครับโอกาสหน้าบาวโบจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะถนนมิตรภาพที่จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยเขื่อนลำตะคองนะเป็นถนนมิตรภาพสายเก่าเส้นเก่านะฮะด้านล่างนี่เป็นเส้นใหม่เพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยนะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาดอกเพิ่นคอมเมนต์มาดอกนะฮะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันออกจากความคิดความเก่าความเดิมเนาะมีบางคอมเมนต์บางท่านกับเพิ่นทักแชทมาหาบาวโบเลยเด้นะฮะอ่าทาง Facebook บาวโบเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้ย เจ้าสิไปหลงอีหยังถนนเมืองไทยนะฮะมาเบิ่งถนนบ้านเจ้าแน่ว่าซั่นมาเบิ่งถนนบ้านเจ้าแน่ว่าซั่นโอ้ยเจริญไปไกลแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้ยบ่าวโบ้เองบ่อยากเปรียบเทียบเพื่อสร้างความแตกแยก ทุกสิ่งทุกอย่างนะก็ดีเบิดพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าเฮามองเป็นแนวทางนะฮะอันไหนดีเฮาก็เอาเป็นแนวทางอันไหนดีเฮาก็ต้องชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะ ควรนะฮะควรจะบอกว่า อ่ะ บ่าวโบ้สิขอใส่คำว่าเท่านี้กันแล้วกันเคยยินดีนำคนอื่นบ่นะครับเวลาคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วคนอื่นที่มีความคิดที่เปลี่ยนก้าวหน้าไปก็ให้ยินดีนำเขาแน่ ให้ยินดีนำเขาแน่บ่แม่นว่าสิมาตอบ อ่าตอบโต้และก็โอ้อวดเนาะพี่น้อง เบิ่งเอาตีเบิ่งเอาตีความงามพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือ อ่าต้นเดือนกุมภาเนาะปลายเดือนกุมภานะจะมีหน้าเมษาแล้วนะต้นไม้ก็จะออกออกสีเหลืองๆใหม่ๆเนาะพี่น้องถ้ามาช่วงที่ฤดูบานใหม่นะฮะช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยบอกก็เลยว่าจะเห็นอ่าถนนและก็ป่าไม้ที่เขียวงามสองฝากฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นเขื่อนน้ำลำตะคองอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยมองขึ้นไปเงยหน้าเนาะพี่น้องเนาะบนขอบฟ้าปลายยอดภูเขาจะเห็นเหมือนบักปิ่นใหญ่ที่บ่าวแจ๊บเพิ่นมาบักปิ่นนะฮะเพราะว่าปิ่นได้บ่แม่นเด้อบ่าวแจ๊บเด้อจะเป็นกังหันลม ผลิตไฟฟ้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผลิตไฟเพื่อสูบน้ำขึ้นไปบนอ่างเก็บน้ำนะฮะอยู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ปล่อย น้ำลงมาเพื่อผลิตไฟเนาะพี่น้องอยู่ชั้นใต้ดินนั่นเองนี่มุมนี้สวยงามหลายสวยงามหลาย สวยงามหลายสวยงามแฮง อีพ่ออีแม่เอ้ยอยากให้ทำให้น้ำลูกเด้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นภาพความงามนะฮะถนนเส้นเก่าเส้นเดิมเพิ่มเติมคือมื้อนี้บ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะอย่าเผาเบื่อเผานายบาวโบเด้อหลากหลายการนำเสนอเนาะสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดบ่ถูกต้องฝากแนะนำนำแน่เนาะแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นคอมเมนต์ บาวโบแบบบ่ค่อยดีบ่ค่อยงามบาวโบก็บ่เป็นหยังนะฮะเอามาเพื่อจะปรับปรุงและแก้ไขมุมนี้พี่น้องมุมนี้เบิ่งไปเบิ่งไปด้านหน้าไป มุมนี้พี่น้องเลยนะจะเป็นที่จังเลขสามเนี่ยเลขสามเลขเอียงเนาะเบิ่งซอยบาวโบในเด้อมุมนี้โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดประเทศไทยสุดยอดไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งเอาเด้อความงามความมีเสน่ห์ของถนนเด้ถนนลอยฟ้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นยังมันขึ้นลอยฟ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่บอกไว้เลยว่าอาจจะเป็นจุดต่ำเนาะพี่น้องเนาะจุดต่ำของถนนแหละก็มีถนนอยู่ด้านล่างนะฮะถนนมิตรภาพเพิ่นก็ได้อาจจะยกระดับขึ้นมาเพื่อให้ลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเอ๋ยนะถ้าถนนนี้แล้วเสร็จเนาะคาดว่าจะมีรถขึ้นมาใส่และประหยัดเวลาการเดินทางอย่างหลายโอ้ยเนาะ น้อยใจกับคำเว้าน้อยใจกับคอมเมนต์นะฮะบางท่านเพิ่นบอกว่าบ่าวโบเอ้ยเห็นว่าเจ้ายังบ่ทันเก่งหรอกนะสั่นเจ้ายังบ่ทันเก่งหรอกในการเฮ็ดอ่าเรื่องราวเฮ็ดคลิปวิดีโอโอ้ยพี่น้องเอ้ยยอมรับว่าบ่เก่งอีหลีและก็บ่เก่งเท่าไผและก็บ่เฮ็ดเพื่อจะอ่าเอาชนะไผเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ด YouTube ก็ถือว่าเฮ็ดตามแนวทางเนี่ยตามความสามารถของตัวเอง ความสามารถมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเฮ็ดได้ส่ำนี้มื้อหน้ามื้อในไปอาจจะฝึกฝนและหล่อหลอมตัวเองให้มีอ่าความเก่งหรือว่าให้มีสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับการนำเสนอนั่นเองนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะบ่จำเป็นที่จะต้องแข่งกับไผแข่งกับตัวเองให้ชนะตัวเองก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะแข่งชนะกับความเกียจคร้านเนี่ยแข่งชนะกับความอ่าให้ตัวเองดูมันขยันเพียรก็เพียงพอแล้วพี่น้องเอ๋ยนะบ่จำเป็นที่จะไปแข่งเพื่อเอาชนะไผเพื่อเอาชนะคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะความสามารถของแต่ละบุคคลความสามารถแต่ละท่านอาจจะบ่เท่ากันอาจจะบ่คือกันฮะบางท่านอาจจะมีความสามารถทางด้านการค้าขายบางท่านก็อาจจะมีความสามารถทางการร้องเพลงทางศิลปะทางการเขียนทางการวาดภาพบางท่านก็อาจจะมีการ มีความสามารถทางด้านการออกแบบนะและก็อื่นๆที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นบ่จำเป็นต้องเก่งคือผู้นั้นเก่งคือผู้นี้เฮาเก่งหรือว่าเฮาถนัดในความสามารถของตัวเองก็ดีและก็เพียงพอบ่จำเป็นจะต้องไปเทียบเท่าคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะและก็บ่เคยอิจฉาและเคยอ่าจะให้ร้ายไผก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือจิตใจและสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลกในสิ่งที่ตัวเองเห็นก็เพียงเท่านั้นเองเพียงเท่านั้นเองเนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ด YouTube นะฮะก็บ่แม่นว่าจะเฮ็ดให้ได้จังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดตามคอนเทนต์นะนั่นคือคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อรับชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือภาพความงามกับสิ่งที่เรานำเสนอนะพี่น้องเนาะความรู้ความเว้าอาจจะบ่เก่งและอาจจะบ่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะแต่พี่น้องเอ้ยนะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นในสถานที่ที่ตัวเองไปนี่คือประเทศไทยนี่คือสิ่งที่อลังการนี่คือถนนนะฮะนี่คือทางด่วนนะฮะระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะหลายๆเทื่อหลายๆครั้งที่บ่าวโบ้ผ่านไปไกลมากเนาะพี่น้องสิ่งที่อัศจรรย์ใจและสิ่งที่ตื่นเต้นและก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นี่นะฮะบ่แม่นรถขนนะพี่น้องเอ้ยรถขนของเนี่ยนี่คืออุโมงค์นะฮะอุโมงค์หลังคาของทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะด้านซ้ายมือเพิ่นยังมีการปรับปรุงและก็เดินสายไฟเนี่ยติดหลอดไฟเพื่อให้แสงสว่างยามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยความสุขหลายความสุขหลายกับการเดินทางเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดสิ่งนี้ให้มีความสุขก็พอแล้วพี่น้องเอ๋ยเนี่ยบ่จำเป็นจะต้องเฮ็ดเพื่อเอายอดวิวเพื่อเอายอดไลค์แต่เพียงอย่างใดเนี่ยบันทึกการเดินทางของตัวเองว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครั้งหนึ่งวันหนึ่งว่าเฮาได้ผ่านว่าเฮาได้มาอนาคตผ่านไปไกลนะอาจจะมีอิหยังเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้ก็เป็นได้พี่น้องเอ๋ยนะมื้อนี้มีแสงดีหลายพี่น้องเอ๋ยนะภาพก็ถือว่างดงามโอ้ยอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นได้รับชมนำบ่าวโบเด้นำบ่าวโบเด้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย อัศจรรย์ใจบ่พี่น้องเอ๋ยนะงดงามสะอาดหลายตื่นตาตื่นใจกับการเดินทางฝากทักทายพี่น้องทางนครราชสีมานำเนเด้อนำเนเด้อเนี่ยฮะนอกจากสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนี้แล้วอุโมงค์มีหลังคาพี่น้องเอ๋ยนะตรงหน้าของบาโบจะเห็นการก่อสร้างนะฮะรถไฟความรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีการก่อสร้างและมีการเชื่อมต่อจุดนี้นะก็นาทีบาโบเคยผ่านไปไกลมากเพิ่นยังไม่ทันเชื่อมต่อเด้เพิ่นจะมีแต่อุโมงค์นะฮะอุโมงค์ที่บอกกันเลยว่า อ่าด้านหลังบาโบเป็นอุโมงค์ที่บอกกันเลยว่ายังไม่ทันเชื่อมต่อเนาะมีแต่ต่อหม้อนะตอนนี้เพิ่นจะเชื่อมต่อหากันแล้วหากันแล้วเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ๋ยนะโอ้ย นี่แหละคือความสุขของบาวโบนะท่านผู้ชมครับแนวไรสิ่งที่เฮ็ดแล้วมีความสุขเนาะเฮ็ดแล้วบ่เบียดเบียนผู้อื่นนะเฮ็ดไปเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งคอมเมนต์มาเฮ็ดให้น้อยใจกะบ่เป็นหยังนะสิบคอมเมนต์เติมเต็มให้กำลังใจกะเฮ็ดต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดในสิ่งดีเฮ็ดในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาวโบสีลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันท่านไหนที่มาและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันกันแล้วกันอีพ่ออีแม่เอ๋ยทุกท่านเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับผมไปแล้วไปแล้วเบิดเวลาแล้วยืนคำแอลปานเหล็กสีปานเหล็กสีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย